ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี
พี่ทำไรอ่ะ
เคลียร์ของจ้อ
เคลียร์ของ เอาไปทิ้งเหรอ
ไอเนี้ยจะเก็บเพราะว่ามันใส่ของได้แต่ว่าโฟมทิ้ง
ผมไม่ทิ้ง
แล้วนี่เธอทิ้งไว้ทำไมตั้งเยอะแยะซื้อของมาตั้งนานแล้วแทนที่จะเคลียร์
เอ้า ก็เคลียร์ไปใช้ประโยชน์ไง นี่ไงกาว อืม
กาวแล้ว ทำอะไรได้เหรอวู้
นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมครับ โฟมนั้นอย่าได้ทิ้งนะครับ เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม แต่เราไปทำเป็นกาวได้ เหนียวหนึบเหมือนพี่เลย มันติดได้ทุกอย่าง <laughs> เสียทรงหมดเลย Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับ โฟมเป็นกาว
ทำกาวเนี่ยนะ
ใช่ อย่าได้ทิ้งนะครับ
ทำไงอ่ะ
มันทำได้ไม่ใช่หรอ
Did you know?
ปัญหาอย่างที่เราทราบกันดีก็คือ มันไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้ Did you know คุณรู้หรือไม่ มีวิธีการรีไซเคิลโฟมที่นอกจากจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว เรายังได้กาวที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็มีเศษโฟม ขวดแก้ว ตะเกียบไม้ แล้วก็อะซิโทนครับ เริ่มจากการเทอะซิโตนลงในขวดแก้วก่อน จากนั้นก็เอาโฟมชิ้นใหญ่ๆ มาทำให้เล็กลงก่อนครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มผิวสัมผัสกับตัวทำละลายได้มากขึ้น เสร็จแล้วก็ใส่โฟมชิ้นเล็กๆนั้น ใส่ลงไปในขวดแก้ว สังเกตดูจะเห็นว่า โฟมมันละลายหายไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็นเนื้อเดียวกับของเหลวในขวด มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมอะซิโทนถึงละลายโฟมจนเป็นกาวได้ ก่อนอื่นมาดูคุณสมบัติของโฟมก่อนนะครับ โฟมประเภทโพลีสไตรีนเป็นพลาสติกที่ผลิตขึ้นมาจากสไตรีนโมโนเมอร์ ซึ่งเป็นไฮโดรคาร์บอนที่ได้จากปิโตรเลียม โดยตัวของมันเองแล้วโพลีสไตรีนเป็นพลาสติกแข็งและใส แต่เมื่อนำมาผ่านกระบวนการที่ใช้สารขยายตัว และได้รับความร้อน มันก็จะเปลี่ยนเป็นพลาสติกอีกประเภทที่เรียกว่าสไตโรโฟม ซึ่งมีลักษณะพองตัวเป็นเม็ดโฟมขาวๆ และมีโครงสร้างที่มีรูพรุน ส่วนอะซิโทนเป็นสารประกอบอินทรีย์ประเภทไฮโดรคาร์บอนเช่นเดียวกัน เป็นของเหลวใสไม่มีสี ระเหยง่าย เมื่อเราเอาโฟมใส่ลงไปในอะซิโทน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อะซิโทนจะไปละลายสายโซ่โมเลกุลของโพลิเมอร์ โฟมก็จะเกิดการอ่อนตัวลง และด้วยคุณสมบัติของโฟมที่มีโครงสร้างเป็นรูพรุนอยู่แล้ว ก็จะทำให้อากาศที่ติดอยู่ในโฟมออกมาง่ายขึ้นด้วย พี่นาผมมีปัญหา
เธอไม่ไม่ไม่วายที่จะเล่นนะเอานี้ไปไปเพิ่ม
มันหกระหว่างทาง
หกอะไรเหรอ
พี่ช่วยแซะหน่อยนะ
แล้วนี่เสร็จแล้วเหรอ
นี่คือผลงานของผมครับเศษโฟมกับอะซิโทนนะครับเอาไว้ติดพวกอ่ารองเท้าพวกพลาสติกได้อย่างดีเลยความเหนียวแบบนี้
ฉันจะไปติดปากเธอพูดมาก
แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีอะซิโทนนะครับท่านผู้ชมสามารถใช้น้ำมันเบนซินหรือว่าทินเนอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าสองอย่างนี้ความหนืดมันจะน้อยกว่าผสมออกมามันอาจจะได้กาวที่อาจจะคุณภาพน้อยกว่ากันนิดนึงเพราะมันหนืดน้อย
นี่จะไปหาอะไรปิดฝานะ
อ่าไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
หรอ
อ่าใช้ได้เลย นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter การเขียนอีเมลการมีจดหมายมานะครับ ผมอ่านแล้วผมชื่นใจนะครับ <laughs> อย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณทำได้ ลาก่อนครับสวัสดีครับ
Did you know?